สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับผมท็อปแห่งไร่กฤติยาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะผมก็จะพามาปลูกต้นมะเดื่อฝรั่งนะครับมะเดื่อฝรั่งที่ผมจะพาทุกท่านมา ปลูกในวันนี้ก็จะเป็นพันธุ์บราวน์ตุรกีนะครับ พันธุ์บราวน์ตุรกีต้นนี้เลย นะครับ ทำไมถึงได้ชื่อว่าพันธุ์บราวน์ตุรกีนะครับเพราะว่าต้นนี้มันจะมีผลสีน้ำตาลนะครับผลสีน้ำตาล ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากประเทศตุรกีนั่นแหละนะมันก็จะมีหลายพันธุ์นะมะเดื่อฝรั่งเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบของซูเปอร์ฟู้ดของโลกเลยนะครับที่เป็นผลไม้ที่มี สารอาหารและแร่ธาตุที่มีประโยชน์อย่างมากนะครับบราวน์ตุรกีต้นนี้ก็จะมีผลสีน้ำตาลนะครับเวลาสุกก็จะมีผลสีน้ำตาลเข้ม นะครับก็กินสดได้เลย นะครับต้นนี้นะต้นนี้ผมซื้อมา กิ่งตอนมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับกิ่งตอน นะ ตอนมาแรกๆเนี่ยมันก็จะไม่มีใบมีกิ่งอะไรนะมันจะมีเป็นกิ่งล้นๆมาเลยนะกิ่งล้นๆมาเลยแล้วก็ติดตุ้มที่ออกรากแล้วเล็กน้อย มาใน หุ้มถุงพลาสติกมานะครับ อ่าก็เอามาเลี้ยงไว้สักประมาณเดือน เกือบสองเดือนแล้วประมาณสองเดือนนี่แหละต้นนี้ นะครับก็จะ แตกยอดแตกกิ่ง แตกใบออกมาสวยงามเลยพร้อมที่จะ ลงแปลงได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะลง แปลงแบบ ไม่ลงไม่ไม่ไม่อยู่ในโรงเรือนนะครับ ส่วนมากที่เห็นเขาปลูกกันเนี่ยจะเป็นแบบในโรงในโรงเรือนก็เพื่อง่ายในการดูแลแมลงพวกนกที่จะมากินผลมะเดื่อนะครับ เพราะว่ามะเดื่อเนี่ยพวกนกชอบมาก แต่ว่าเราก็ปลูกกลางแจ้งแบบนี้เลยต้นจะได้ใหญ่ๆ ครับปล่อยต้นใหญ่ไปการป้องกันนกมากินแล้วก็ ใช้การหุ้มพลาสติกหุ้มถุงพลาสติกเอา ครับใช้ได้เหมือนกันการเตรียมหลุมนะครับหลุมนี่ผมเตรียมเนี่ยก็เป็นหลุมลึกขนาดห้าสิบเซนติเมตรนะครับกว้างยาวห้าสิบเซนติเมตรเช่นกันหลุมก็ขุดลงไปแล้วก็เตรียม เอาวัสดุปลูกลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันมันจะมี ปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์ที่ผมหมักเองเป็นปุ๋ยขี้วัวกับพวกเศษใบไม้นะครับ ก็จะย่อยสลายเป็นที่เรียบร้อยต้องเป็นปุ๋ยที่ย่อยสลายก่อนนะครับถึงจะนำมาใช้ได้ไม่งั้นมันจะเกิดปฏิกิริยาการย่อยสลายภายในหลุมมันจะทำให้ต้นไม้ อ่ามันจะแย่งไนโตรเจนต้นไม้นะครับมันทำให้ต้นไม้เหลือง แล้วก็เน่าโคนเน่ารากเน่าได้ในที่สุดอ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับวัสดุ ที่ต้องเตรียมนะอันนี้เป็น เขาเรียกว่าไตรโคเดอร์มานะครับเชื้อราไตรโคเดอร์มา ใช้ในการลดนะครับใช้ผสมน้ำลดรองก้นหลุมนะครับลดรองก้นหลุมเพื่อที่จะป้องกันหรือกำจัดพวกเชื้อรา ราดำหรือราพวกที่เป็นสาเหตุของรากเน่าโคนเน่านะครับในพืช ตัวนี้เราราด ลงไปก่อนเลย อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ตัว พระเอกยอดฮิตเลยนะครับ ที่เราใช้ในการรดต้นไม้ผสมน้ำรดต้นไม้ ในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็จะมีพวกธาตุอาหารที่จำเป็นต่างๆ พวกสารเร่งรากหรือ พวกไซโตไคนิน หรือ สารอาหารจำเป็นทั้งหมดที่พืช ต้องใช้ในการเจริญเติบโตนะครับ ตัวนี้จะ มีครบถ้วนเลยนะใช้ผสมรดน้ำต้นไม้นะครับ ตอนเช้าตอนเย็นก็ ไม่ต้องผสมรดในทุกวันก็ได้นะครับ สองสามวันทีหรือว่าสัปดาห์ละครั้งก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเรามีรดเยอะไม่เป็นไรครับ ตัวนี้รดเยอะไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่ามันจะเปลืองเท่านั้นแหละ ถ้าเรามีปริมาณน้อยนะครับ แต่ก็สามารถที่จะ ขยายหรือว่าผลิตเองได้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดู ในวิดีโอสอนการขยายพันธุ์จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในวิดีโอที่ผมทำไว้ให้ดูได้นะครับ วัสดุที่ใช้ในการเตรียมปลูกมะเดื่อฝรั่งก็มีเท่านี้นะครับ มีเท่านี้ ตรงนี้เป็นพื้นที่เดิมเป็นที่นานะครับ ที่นาจะเป็นที่ลุ่ม แต่ว่า นิสัยของมะเดื่อฝรั่งเนี่ย จะไม่ชอบน้ำขังหรือ น้ำท่วมนะครับ มันจะ มันเป็นพืชมาจากตะวันออกกลางนะครับ จากตุรกีอิสราเอลอะไรพวกนี้นะครับ เป็นพืชจากตะวันออกกลางไม่ชอบน้ำ อชอบแดด แดดจัดตลอดทั้งวันเลยยิ่งดีนะครับ อันนี้ไร่กฤติยาของเราอยู่ที่สารคามนะครับ ที่มาจังหวัดมหาสารคาม ก็แดดจัดเลยชอบเลยนะครับตัวนี้ ทีนี้วิธีการปลูกของเราเนี่ยก็จะ พูนดินขึ้นมาให้มันสูงสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้น้ำท่วมขังเวลาฝนตกนะครับฝนตกหนักแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้มันก็จะมีความลาดเอียง อยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็เป็นดินทราย ดินร่วนปนทราย ครับเรื่องปัญหาน้ำขังไม่น่าจะมีมากนะ บวกกับ ยกโคกขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับ ก็จะช่วยได้เป็นอย่างดีใน กรณีนี้ โอเคครับเริ่มลงมือปลูกกันเลยดีกว่า ที่เห็นขาวๆเนี่ย จากปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักที่เห็นขาวๆที่เทลงไปเนี่ย จะเป็นลาขาวนะครับ ลาขาวนี่เป็นลาดีที่เกิดจากการหมักของ ปุ๋ยหมักที่เราทำขึ้นมานะ จะเป็นลาดีที่จะไปช่วยในการทำลาย กำจัดพวกลาร้ายนะครับ ตั้งขึ้นมาเผื่อว่าเราจะ ทำโคกยกสูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับ จะได้ไม่น้ำไม่ท่วมขัง
โอ้รากกำลังจะ ทะลุถุงออกออกไปแล้วนะ
เสร็จแล้วเราก็ กลบดินได้เลยนะครับ อันนี้ผม ลดเชื้อไตรโคเดอร์มาลองก้นหลุมไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็คลุมด้วยฟางนะครับ เพื่อที่จะได้รักษาความชุ่มชื้นให้กับต้นมะเดื่อฝรั่งของเราได้ตลอดทั้งวันโดยที่ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันนะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยนะต้นมะเดื่อฝรั่งพอต้นโตได้สัก ระยะพอที่จะ ยืนต้นได้ดีได้แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ชอบนะครับ ไม่ค่อยชอบน้ำนะฮะพอชุ่มชื้น สองสาม วันครั้งนะครับ ก็พอ ก็เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับการปลูกต้นมะเดื่อฝรั่งก็ไม่ยากใช่ไหมครับ หลักการก็ประมาณนี้คือเราอย่าให้มัน มีความเสี่ยงในการที่น้ำจะท่วมขังมันนะครับ แล้วก็การดูแลก็ง่ายๆเลยไม่ต้องไม่ค่อยได้รดน้ำมากนะครับ คุม ยกถ้ามันเป็นพื้นที่ของเราเนี่ยมันเป็นพื้นที่รุ่มหน่อยแล้วก็ ยกโคกให้มันสูงขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็คลุมหญ้าเพื่อรักษาความชุ่มชื้นไม่ยากนะครับ การปลูกและการดูแลบำรุงรักษานะ ส่วนในเรื่องของตลาดของมะเดื่อฝรั่งในประเทศไทยนั้นก็ยังเปิดกว้างนะครับ ยังมีความต้องการผลมะเดื่อฝรั่งสดอีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ การแปรรูปนะครับ ก็ยังมีความต้องการของตลาด อีกเยอะนะครับ ก็สามารถใครสนใจ ที่จะทำ ธุรกิจผลิตภัณฑ์ผลผลิตภัณฑ์การจำหน่ายพวกมะเดื่อฝรั่งก็เข้ามา ศึกษาดูงานได้นะครับที่ทางไร่กฤติยาของเรานะครับ สำหรับในวันนี้นั้นผมก็จบการ สาธิตการพาปลูกมะเดื่อฝรั่งไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หากดูวิดีโอของทาง ไร่กฤติยาของเราแล้วเนี่ยก็อย่าลืม หากถูกใจชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง Channel หรือเพจ Facebook ของทาง ไร่กฤติยาของเราด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ